ติดตามคลิปเต็มแบบละเอียดได้ทาง YouTube ป้าหนึ่งตึงโป๊ะนำแป้งสาลีอเนกประสงค์มา ตามด้วยผงฟู คนให้เข้ากันพักไว้ก่อน นำชามผสมมาอีก1ใบค่ะ ใส่ไข่ไก่ นมสด น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือลงไป ตีส่วนผสมด้วยความเร็วสูงเป็นเวลา 2 นาที แบ่งแป้งผสมผงฟูที่เตรียมไว้ใส่ลงไปครึ่งหนึ่ง ตีพอเข้ากัน ใส่นมข้นจืดลงไป1กระป๋อง ตามด้วยกลิ่นวานิลา ตีพอเข้ากัน จากนั้นค่ะนำแป้งผสมผงฟูส่วนที่เหลืออยู่เทลงไปให้หมด ตีพอเข้ากัน อย่าตีนานนะคะ เดี๋ยวแป้งวาฟเฟิลที่ได้จะเหนียวแล้วก็แข็ง นำแป้งที่ได้เทใส่ขวดบีบ พักทิ้งไว้ 30 นาทีก่อนใช้ นำเครื่องทำวาฟเฟิลไส้กรอกมา อันนี้เป็นเครื่องของ Fry King นะคะ ใครสนใจลิงก์อยู่ใน bio นะ ตัวไม้เป็นไม้เสียบความยาว 7 นิ้ว นำไส้กรอกมาแกะพลาสติกออกแล้วก็เสียบไม้ วอร์มเครื่องทำวาฟเฟิลให้ร้อน ทาน้ำมันพืชลงไปทั่วๆ บีบแป้งใส่ลงไปครึ่งพิมพ์ วางไส้กรอกเสียบไม้ ปิดฝาเครื่องอบเป็นเวลา 2-3 นาที หรือจนกระทั่งแป้งสุก ใช้ไม้อีก1อันช่วยดันแป้งจากด้านข้างแบบนี้ก่อนนะคะ ให้แป้งหลุดจากพิมพ์ ห้ามพยายามดึงไม้เด็ดขาดนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไส้กรอกจะหลุดจากแป้ง บีบแป้งใส่พิมพ์อีกเกือบๆครึ่งพิมพ์ค่ะ กดไส้กรอกกับแป้งให้ติดกัน ปิดฝาอบอีก 2-3 นาที หรือจนกระทั่งแป้งสุกตามต้องการ เวลาจะเอาวาฟเฟิลออกจากพิมพ์เหมือนเดิมนะคะ ใช้ไม้1อันดันด้านข้างของตัววาฟเฟิลก่อน แล้วค่อยหยิบไม้ขึ้นมาแบบนี้จ้า